สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้น่าจะมาสาธิตวิธีการ เปลี่ยนกระถางแมมขนแมวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อันนี้นาเตรียมมา2กระถางค่ะ คือตอนนี้ไม้อยู่ในกระถาง4นิ้วอะค่ะ แต่น่าจะอัพไซส์ขึ้นเป็นกระถาง5นิ้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาน้องอันนี้ลบก่อน เป็นกระถางนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เนี่ยค่ะกระถางใส่ที่ใหญ่กว่า อันนี้รองก้นกระถางด้วย หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ ค่ะ แล้วก็ ดินปลูกค่ะ นี่อันนี้เป็นดินที่นำผสมแล้วนะคะ แล้วก็หินโรยหน้าค่ะ มาค่ะ เริ่มกันเลย อันดับแรกก็คือ ขอใช้ตัวช่วยเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือแมมขนแมวนี่เขา มีหนามตะขอค่ะ ก็อาจจะแบบว่าต้องระวังนิดนึงค่ะ นะคะ หนามตะขอเขามันจะเกี่ยวนิ้ว คือถ้าโดนแบบ เกี่ยวนิ้วเกี่ยวหนังอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจ็บนิดนึง <laughs> เริ่มจากเนี้ยค่ะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนโดยการที่ ไม่ตัดรากเลยนะ เพราะว่า พวกแมมพวกนี้ค่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟแบบเขาไม่เหมือนยิมอะค่ะ คือถ้าตัดรากไปอะเขาจะฟื้นช้า แล้วก็วางลงไปเลย ว้ายโดนแล้ว นั่นไง อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ นี่ ฟอเซตค่ะ ไม่ได้คีบน้องนะ คีบหนาม <laughs> นิดนึงค่ะ นี่ก็ เอาวางลงไปก็ระวังกันนิดนึงนะคะ ถ้ามีน้องๆหนูๆ ทำก็อาจจะต้องให้คุณแม่คอยดูคอยช่วยหรือว่าคอยจับให้ นี่ไงโดนอีกแล้ว เดี๋ยวมาถอดถุงมือก่อน มันจะเกี่ยวเลยเถิดกันไปมากกว่านี้ แล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ ฟอเซตคอยแบบจับเขาจะได้ไม่ต้องโดนต้นเขาอะค่ะ ต่อไปก็เป็นการเติมดิน เอาหินลบไปก่อน ขอพื้นที่น้อง อุ้ย อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เอาดินค่ะ ดินใส่ลงก้นกระถาง เดี๋ยวนะเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่า นี่ค่ะ อย่างนี้จะได้เห็นกันเนาะ ใช้ฟอสเซตคอย จับ น้องเขาไว้เราจะได้ไม่ต้องใช้มือนะคะ ใช้นิ้วเดี๋ยวก็จะโดนเกี่ยวเอา อันนี้คือเป็นขนแมวผสมขนแกะนะคะ เป็นไม้เมล็ดนะเลี้ยงมานานแล้วแหละ หลายปีแล้วค่ะ น่าจะสักประมาณ 2-3 ปีได้ละ ก่อนหน้านี้ที่มันเขาอยู่ในกระถาง2 นิ้วอะค่ะนะ ตอนนะเปลี่ยนนะก็ ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ ตัดราก เพราะอย่างที่บอกนะกลัวเขาจะแบบ กระทบกระเทือน แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแมมออกดอก <laughs> ช่วงหน้าหนาวค่ะ ก็เลยแบบ ไม่อยากให้เขาแบบชะงัก แล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกดอก แต่จริงๆ พวกแมมขนแมว ขนนกเหลือง หรือว่า ขนแกะอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะออกดอกเรื่อยๆเนาะ ตลอดทั้งปี แต่ว่าจะออกเยอะก็ช่วงหน้าหนาวอะค่ะ ก็จะ มี ให้เห็นดอกหลายๆสี แต่ที่แบบว่า ออกหน้าหนาวเลยจริงๆก็อย่างพวกอิลูซามุใช่ไหม แล้วก็พวก ขนนกขาว บางตัวค่ะ บางโคนก็จะออกแต่ช่วงหน้าหนาว แล้วก็อะไรอีกล่ะ คามิเน่ คามิเน่ ก็จะออกช่วงหน้าหนาว นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ขอดูเขี่ยๆค่ะ จัดระเบียบเขานิดนึงค่ะ อันนี้คือเป็นการอัพไซส์กระถางเนาะ แล้วก็ เพิ่มพื้นที่ให้รากเขา ได้เดิน ดินก็เป็นดินเหมือนเดิมอะค่ะ ก็ต้องแบบผสม ออสโมโคสลงไป เนี่ยค่ะ ให้ดู แล้วก็จะมีเมล็ดเม็ดเหลืองๆ ออสโมโคส แล้วก็มีใส่สตาร์เกอร์จีลงไป หรือว่าถ้าใครแบบ อยากเพิ่มปุ๋ยดอกก็เพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วใส่ดิน ต่อไป แป๊บนึงนะ ขอพื้นที่ เป็น หินโรย นะคะ เมื่อก่อนน่าจะใช้พวกหินภูเขาไฟโรยเนาะแต่หลังๆน่ารู้สึกว่าน่ารดน้ำแล้วแบบว่ามันชื้นอยู่แค่ข้างบนนะคะคือน้ำไม่ได้รดน้ำแบบใช้สายยางรดไงค่ะน่าจะรดโดยที่ใช้ บัวรดน้ำเดินรดเอามันก็เลยแบบเหมือน มันก็ชื้นแบบ แค่ข้างบนมัน ไม่ถึงรากอะ ไม้ก็เลยแบบว่ารากไม่ค่อยเดินดีอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยน ใช้เป็นหินอันนี้แหละ เวลาเปลี่ยนก็ ค่อยๆเทหินออก ถ้าจะเปลี่ยนกระถางรอบต่อไปนะคะ นี่รอบต่อไปนี่ต้องใช้แบบเป็น ไอ้นี่ละมั้ง โอ้วันนี้ลมแรง อากาศกำลังแบบสบายเลยนะคะ ช่วงเย็น แน่เสร็จแล้วค่ะ นี่ ไม่ยากเลยเนาะ <laughs> เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยเนาะ นะทำได้ทุกคนก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนกระถางหรือมีการทำให้รากกระทบกระเทือนอย่างเงี้ยค่ะก็จะงดรดน้ำสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ารากเขาอาจจะมีการฉีกขาดตอนที่เราดึงออกมาจากกระถางเก่านะคะ แล้วก็ ถ้าเขาโดนน้ำช่วงนี้อาจจะทำให้เขาเน่าได้ ก็เลยจะงดน้ำงดรดน้ำแต่ว่าก็เอาวางไว้ในที่ที่ปกติอะค่ะที่มีแดดเหมือนที่เขาอยู่ตอนแรกอะค่ะเพราะว่า รากเขายังอยู่ ครบปกติเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้สูญเสียน้ำโดยการที่แบบว่าไม่มีรากอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นก็จะไว้เหมือนเดิมที่เดิมเอาไปวางไว้แดดในโรงเรือนที่มีสแลนพรางอยู่ 60% เงี้ยค่ะ ถ้ายังไงก็ฝาก คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยอยากให้นาทำคลิปอะไรอีกก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะไว้เดี๋ยวถ้านามีโอกาสเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็ เอามาแบ่งปันทุกคนกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ